สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาพรบุญเย็น วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสภาวะโลกร้อน เชิญรับชมวิดีโอบรรยายได้เลยค่ะ
ภาวะโลกร้อน หมายถึงการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศบนโลกสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอากาศบริเวณผิวโลกและน้ำในมหาสมุทร ในช่วง หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้นถึง ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งแปด องศาเซลเซียส และจากแบบจำลองการคาดคะเนภูมิอากาศพบว่าในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันหกร้อยสี่สิบสาม อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หกจุดสี่ องศาเซลเซียส สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนก็เพราะว่าก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นจากการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการเผาผลาญถ่านหินและเชื้อเพลิง รวมไปถึงสารเคมีที่มีส่วนผสมของก๊าซเรือนกระจกที่มนุษย์ใช้และอื่นๆอีกมากมาย มลภาวะทางอากาศ การปล่อยน้ำเสียจากโรงงานใส่แม่น้ำ ขยะมูลฝอยที่ใช้เวลาการย่อยสลายนานหลายปี จึงทำให้ก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้ลอยขึ้นไปรวมตัวกันอยู่บนชั้นบรรยากาศของโลก ทำให้รังสีของดวงอาทิตย์ที่ควรจะสะท้อนกลับออกไปในปริมาณที่เหมาะสม กลับถูกก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้กักเก็บไว้ทำอุณหภูมิของโลกค่อยๆสูงขึ้น จากเดิมผลกระทบของภาวะโลกร้อนนั้นก็มีให้เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ สภาพลมฟ้าอากาศที่ผิดแปลกไปจากเดิม ภัยธรรมชาติที่รุนแรงมากขึ้น น้ำท่วม แผ่นดินไหว พายุที่รุนแรง อากาศที่ร้อนผิดปกติจนมีคนเสียชีวิต รวมไปถึงโรคระบาดชนิดใหม่ๆ หรือโรคระบาดที่เคยหายไปจากโลกนี้ แล้วก็กลับมาให้เราเห็นได้ใหม่ และพาหะนำโรคก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น
หากข้อมูลในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ